เอก มึงติดจานทู่วะ ครับมาสั่น มึงได้ลงกัน เบิ่งบอลบ่ ผมเอาบ้านเลขที่อ้ายแล้วไปลงมาสั่นเออ บ่ มึงสิย้ายเดี๋ยวอ้ายจะย้ายมาอยู่เด้อมาสั่น มั่วย้ายออกแล้วสั่นย้ายออกได้ อันนี้เรื่องติดจานทู่นี่ครับ จานทู่มุบหกแปดหกทับสี่เจ็ดหก มึงฟ้าวย้ายออกได้อเออเพิ่นสิได้ย้ายจานให้เวลานะครับ เบิ่งนี่เด้อสมมุติเจ้าเด้อ ฟังดีๆเด้อนะมื้อนี้เด้อ เอาที่อยู่ผมลงไปที่แรกเออ บัดที่นี่มาสแลชสองมาที่นี่ ปัก ปักพัด กับ อย่างรถฟีโน่รถฟีโน่สีส้ม กู้บัตรเครดิตครับ เฮ็ดงานแบบนี้แหละบริษัทแมคโครเฮ็ดโลตัสบิ๊กซีโลตัสเป็นเซลล์ไปยังนี่ไปเฮ็ดบัตรเครดิต สี่ห้าพันหมื่นสองหมื่นครับ บักพัด ผู้ใดมาอยู่ก่อนหมู่ข่อยแล้วว่าซั่นเออ มันติดบัตรเครดิตนั่นวะ ครับว่าซั่นมึงนำหามันให้พ่อ ให้มันใส่หมดแล้วกูช่วยได้ไหนเออ บ่ได้หนีออกนอกราชอาณาจักรครับ นำพ่อเออเนี่ย แล้วแรงมึง ได้อยู่สองพันเออ ใส่เห็นหมดหมดแล้วครับบัตรเครดิต ท่านสมมุติจะไปกู้เงินมาได้หรอครับเอออย่ามัวนะครับเรื่องนี้นะ